กลับบ้านหนึ่งแน่เลยอะแม่คะกลับมาแล้วค่ะ อุ้ย ทำยังไงเดียวเนี่ยใครส่งได้มา อ้าว ใครเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลย เอ๊ะ ซอมบี้บุกบ้าน บุกมึงอย่างมึง โอ้ตายแล้วอย่างนี้ฉันต้องไปช่วยฉันแล้วโอ้ตายแล้วอ่ะคุณพ่อกลับมาพอดีเลย อ่ะคุณพ่อ อ่ะสวัสดีจ้ะลูก อ่ะ ฮัลโหลค่ะคุณแม่อ้าว ห้ามพ่อมาอีก Get away อ่าคุณแม่ต้องการคุยอะไรกับคุณพ่อเนี่ยทำไมไม่ให้เข้ามาเลย แม่ต้องการคุยกับพ่อก่อนนะ อืก็ได้ออกไปก่อนแล้วกันล่ะ อุ้ย วันนี้คุณแม่แปลกๆเนาะ จดหมายมาถึงด้วยไหนอ่านดูสิ ไหนล่ะ ไหนอ่านไม่ออกเลยเอออะไรมูมอสนี่ โอ้อ่านไม่รู้เรื่องเลย ให้ไปเหรอ อืม ว่า ว่าแล้วเชียว เดี๋ยวไปว่าไปเอากระเป๋าจัดเตรียมก่อนนะ เออเออเจ้านายสมศักดิ์ยังไม่ตื่นเลยอ่ะตื่นแล้วโอเค แม่แม่กูไป แอบย่องย่องเข้าไปดีกว่า อ่ะได้มาแล้วอุ้ยเกือบไม่ทัน อ่ะ แล้วรถใครเนี่ย รถคุณพ่อรถล็อกไว้อยู่ดีกว่า แม่คะหนูขอเออ ไปเล่นกับมอสค่ะ ได้เลยลูกอย่ากลับมาดึกนะจ๊ะ ค่ะมีจดหมายอีกอันหนึ่ง ไหนดูสิ นี่มันจดหมายวันเกิดนี่นะ เออวันเกิดฉันอะเมื่อพรุ่งนี้อย่าลืมเอาของขวัญมาให้ฉันด้วยล่ะ ฉันชอบช็อกโกแลตเอามาให้ด้วย เก็บอะไรเนี่ยเก็บเอาไว้โอเค เดี๋ยวออกไปก่อน ไปดีกว่า ไป ไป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 ดูเอากระเป๋าเลย ส่งไลน์มาอีกแล้วกันเนี่ย เฮ้ยส่งไลน์มาอะไรอีก เดี๋ยวก่อน เออ นี่มาหรือยังน่ะรออยู่ตั้งนานแล้วนะ เออ วันนี้ฉันเออมาไม่ได้อ่ะ รู้สึกว่าจะมาไม่ได้นะ ก็ขอไปด้วย ฉันมาไม่ได้งั้นเธอไปบุกซอมบี้ก่อนแล้วกันอุ๊ยทำไงดี ไม่เป็นไรเราไปกันเถอะ ไปกันเลยวู้ฮู้ โย่สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ fangZa Channel เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม ที่มีชื่อว่า map นะคะ ก็เป็น Zombie Run นะ โอ้ย เดี๋ยวไหนไปดูเพื่อนสิ มอสยังไม่มาเลย เออเจ้านายจำได้ไหมว่ามอสบอกนี่ ว่าจะไม่มา เออ จริงด้วย มอสไม่มานี่นา ลืมไปเลยเหงือ เดี๋ยวไปดูเพื่อนก่อนดีกว่า Game over มีแค่นี้ วันนี้แปลกใจจังมอสไม่มาเนาะ เออใช่เจ้านายวันนี้มอสไม่มา อุ้ยมีปืนด้วยฉันว่าฉันเก็บไปเลยไหมอะปืนนี้ เออลองเก็บสิเจ้านาย โอ๊ยอันนี้เป็นปืนของฉันนะอย่าเก็บไป เออ โอเค แกรู้ไหมว่าใครเลเวลเท่าไหร่นะ โอ้โหบางคนอะเลเวลสี่สิบเก้าเลยนะ โอ้ ฉันเพิ่งมาเล่นเกมนี้อ่ะนี่ฉันให้ปืน อ่า ขอบใจนะ ขอบใจนั้นเออจะเรียกเธอว่าอะไรดีอะ เออชื่อของฉันก็คือชื่อเล่นของฉันก็คือโอ้ my god โอ้ย โหชื่อไม่ อะไรเลย ฉันว่าเธอเปลี่ยนชื่อก่อนนะ นี่ นี่นี่นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถูกถูกยิงโอ๊ยถูกรุมลืม ถูกรุม นี่นี่นี่เน่อ้าอุ้ยเจ้านายตอนนี้ถูกแล้ว อึดจึบโอ้โหโหโห จะเป็นอะไรแล้วเนี่ย อุ้ยเธออย่าทำเพื่อนฉันนะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่อุ้ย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 โอ้ไม่โอ้ไม่ นี่โอ้ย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  ใครเนี่ยอุ๊บนี่ยิงซาตายซา หยิบไหม เลเวล หกเหมือนเดิม เงอะ อุ้ย โอ้ไม่นะไม่นะไม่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  โอ้เลเวลเพิ่มขึ้นเลยเนี่ย อุ้ยเพิ่มขึ้นอยู่เนี่ย โอ้อย่านะอย่านะเฮ้ยฉันไม่อยากกับใครมา อยากเมียแกโอ้ย โอ้โห ไม่กล้าลงไปข้างล่างเลยไม่อยู่ตัวนี้เออเจ้านายเดี๋ยวเราจะตกลงไปข้างล่างนะเจ้านาย เออโอเค ลงทางนี้ดีกว่าโอ้โหซอมบี้ตกลงมาไม่ตายด้วย เจ้านายเราขึ้นไปข้างบนกันไหมล่ะอืมเราก็อยากรู้ข้างบนมีอะไร โอ้นิดเดียวโอ้โหเจ้านายซอมบี้มาเป็นกองโอ้โห นี่คือเวรกรรมอะไรเนี่ย อุ้ย มันมีอยู่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้โหตัวตัวใหญ่โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเจ้านายเอาอย่าไปช่วยเพื่อนก่อนนะโอ้โหมากันเต็มเลย เออตาย โอ้อัพแค่นิดเดียวเองอะ โอ้โหเจ้านายตรงนั้นเต็มเลยอยู่ตรงบันไดนะเจ้านาย มันขึ้นข้างบนโอ้โหเจ้านาย มันตามเพื่อนเราไปอ่ะเจ้านายโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยอู้เต็มเลยอู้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  อู้แต่ไม่เออจุดเออจุดเออ เออเออสมสมไม่อยากตายตอนนี้นะเจ้านาย แล้ว มอสก็ไม่มาช่วยฉันด้วยมอสเขาเล่นแบบนี้เก่งนี่ โอ้ใช่สิ เจ้านายพี่พักผิด <laughs> เอ้ย เอ้ย นี่นี่ไอ้ โอ้จะตายแล้วอุ้ยอุ้ย นี่ตายไปซะ นี่นี่นี่เออใช้ดาบอย่างนั้นแหละ โอ้โห อะไรเนี่ยเซียนเหมือนมอสเลยเออ โปรดกรุณาเรียกฉันให้ถูกด้วยนะฉันไม่ใช่มอส เอ้มอสหรือบอสเออฉันชื่อบอสเป็นญาติกับมอส <laughs> ว้ายว้ายว้าย ตกใจหมด เรื่อยๆจากซอมบี้แอ เออบรรดาฉันอู้เต็มเลยเต็มเลยโอ้ยตายโอ้ยตาย เพื่อนฉันรอมาให้เอาไปโอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้โอ้โอ้เพลงเวรกรรมเลยโอ้เวรกรรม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  เวรกรรม เวรกรรมโอ้มาแล้วมาแล้วอ้า ติดติดอ้าติดติดติดอุ้ยติดติดติด อุ้ยตายกันหมดแล้วเหลือแค่ฉันคนเดียว อุ้ยตายแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ฆ่าให้หมดก่อน เริ่มหมดแล้วตอนนี้เพื่อนช่วย อู้แบบเป็นกองอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วช่วยเพื่อนก่อนนี่ นี่อู้ จะตายอยู่แล้ว อุ้ย ขอให้ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไปนะ อืมจะตายแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เปิ้ลเราไปชมแล้วไม่ชนเลย โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จะตายแล้วอ่ะ โอ้ ไม่อยากมีเวรกรรมอะไรกันละ เออ เออไม่นะไม่นะ เออเออเป็นอะไรนะเจ้านาย เห็นกินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเป็นอะไรเนาะ อ๋อฝันไปเองเหรอเนี่ยเออเจ้านายมายืนฝันอะไรตรงนี้เนี่ย เอาเหรอ คิดว่าเรื่องจริง เออเจ้านายมันมีหมวดเป็นซอมบี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปฆ่าเพื่อนกันเจ้านาย ฟังจากเสียง มันก็น่าจะมาทางไหนนี่แหละ เดี๋ยวเราฟังจากเสียงแล้วกันนะ อาจจะเป็นตรงไหนสักห่าง อาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้นะเราไปทางนั้นกันเถอะ จะได้ย่อเดี๋ยวฟังเสียงสิอ่าตรงนั้นแต่เดี๋ยวอ่ะ เห็นปืนยิงอยู่นะ มีนั่นนะอ๋อ เดี๋ยวคนเดียวนะดีเลยเออ อ้าวไปกด เอามา อุ้ย วันนี้ฉันกบไปกับอันนี้ฉันก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยแค่ฝันนะ ต่อไปจะเป็นเรื่องจริงแล้วนะเจ้านาย เอาเหรออุ้ยฉันฝันไปกี่นาทีเนี่ยมาในชั่วโมงก็ได้นะเจ้านาย โห ตรงนี้เจ้านายทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อกำลังฝึกบริหารนะ บริหารอะไรเนี่ย อุ้ยกระโดดไกลจัง โอ้จึ๊บอ่ะปืนรอไปเลย อ่า อุ้ย ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ย อย่างซอมบี้เยอะๆ อย่างซอมบี้เยอะๆก็ไหนเออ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  เออนั่นแหละนี่นั่นแหละ ฟ้าฟ้าฟ้า โอ้ เต็มเต็มหลังเลย แน่นี่ฆ่าเพื่อนฉันนี่ฆ่าเพื่อนฉันนี่ฆ่าเพื่อนฉันโอ้ไม่มองข้างหลังเลยหัวแต่เพื่อนหัวตัวเองก่อนเถอะโอ้ยเลเวลแปดแล้วเลเวลแปดแล้ว อือ นี่ นี่ตายไปซะ ตายไปซะตายไปแล้วเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลย เป็นฝูงเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นฝูงเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะว่ามันจะมีตัวอะไรบ้าง ว่าไงดู แม่งมากระตีบเลยโอ้มันจะมีเหรอ อ่ะว่าเอามาให้โอ้ เดี๋ยวโอ้ไปทางมันนั้นเออเออเอออย่ามาทางนี้สิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นเป็นกรรมอะไรเนี่ย ทำไมฆ่าพ่อฆ่าแม่แกคะที่ไหนแต่ฆ่าพ่อแม่ฉันเมื่อกี้ ฉันฆ่าแก โอ้ ไม่น่าฆ่าพ่อแม่แกเลยใช่ไหม เออลูกแม่ตายแล้ว โหแม่ครับผมจะฆ่าพวกมัน ไม่มีมันชนะฉันได้หรอกโอ้ยเจ็บโอ้ย เออเจ้านายเจ็บจังเลย โหมันได้กัดแกที่ไหนมันกัดแต่ฉันเนี่ย ก็โดนปืนเจ้านายไงโดนปืนเพื่อนเต็มๆเลยเจ้านาย นี่ไงเจ้านายเพื่อน นี่ ดูปืนฉันซะก่อน เจ้านาย เดี๋ยว ไปเอาให้นะ เดี๋ยวจะลากฉันไปไหนเนี่ยเออถึงนั่นเจ้านาย เออจะดีเหรอ อุ้ยตก เจ้านายขาไม่หักเลยใช่ไหม มีตัวอะไรอยู่ข้างบนไหมเจ้านาย นี่ โอ้เจ้านายเต็มเลย โอ้แยกกันคนละกองนะจ๊ะโอ้ ขอกองเล็กขอกองเล็กไม่เอากองใหญ่ ขอกองเล็ก ไปแล้วไปแล้วเจ้านายเพื่อนไม่รอเราเลย ลงไปเถอะ นี่เต็มเลยอ่ะ อุ้ยทำยังไงดี อุ้ย อุ้ยเจ็บเหลือเกิน ฉันไม่อยากตายตอนนี้นะ ฉันยังมีชีวิตรอดอยู่ไม่น่ามาเลยมอสไม่มาเจ้านายก็อย่าไปเชื่อดิ อุ้ยแล้วมอสจะมาบอกทำไมล่ะเนี่ยเจ้านาย ใช่สิ น้องบอสก็แบบว่าไม่ค่อยถูกอะไรเลยอ่ะน้องบอสฉันก็ไม่ค่อยรู้จักเนี่ยนะ เขาเป็นเออเจ้านายเขาเป็น อุ้ยน้องของมอสนะโอ้โหย เต็มเลย อุ้ยฉันมีวันตายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ย อุ้ยตายแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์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  ตรงข้างล่างคลิปเลยแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยโห เท่เลยนะ เออแจ็ค <laughs> แจ็คสเปโร่บ๊ายบายค่ะ